ที่ตำบลแม่เจดีย์ใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย นายอุดม จันตะวงศ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย นายเลอสัน บุญเลิศ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย อำเภอเวียงป่าเป้า และนายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย ลงพื้นที่เยี่ยมเกษตรกรและให้กำลังใจกับเกษตรกรที่ประสบปัญหาหอมหัวใหญ่ราคาตกต่ำ พร้อมจัดเก็บข้อมูลประเด็นปัญหาดังกล่าว โดยมีนายเจษฎากร พรหมเรืองฤทธิ์ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เจดีย์ใหม่ และเกษตรกรเป็นผู้ให้ข้อมูล โดยนายอุดม จันตะวงศ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย กล่าวว่าได้ประสานสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงราย เรื่องข้อมูลพื้นที่การปลูกหอมหัวใหญ่ และคาดการณ์จำนวนผลผลิตที่จะออกสู่ตลาด และประสานสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงราย เรื่องช่องทางการกระจายผลผลิตหอมหัวใหญ่สู่ผู้บริโภค ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ต่างจังหวัด เป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร ซึ่งจากการพูดคุยกับเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อน มีความพึงพอใจในมาตรการการให้ความช่วยเหลือของภาครัฐ และขอบคุณนายชรินทร์ ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือ และได้มีการกำหนดประชุมคณะทำงานของสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย ในวันที่ 8 เมษายนนี้ พร้อมเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมหารือถึงสถานการณ์ผลผลิตภาคการเกษตรของจังหวัดเชียงราย ที่จะออกสู่ตลาดในปีนี้ เช่น ข้าวนาปรัง นาปี ลำไย ส้มโอ เพื่อร่วมกันวางแผนเตรียมความพร้อมในการรองรับ หากเกิดสถานการณ์ราคาผลผลิตตกต่ำ เป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบ และสร้างความเดือดร้อนกับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
นี่นะครับ สถานการณ์หอมหัวใหญ่ตี้พื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้า ตำบลแม่เจดีย์ใหม่นะครับเนาะ ก็ในเบื้องต้นนี่ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ราคา 5 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็หลังจากที่ได้ประชุมกับตี้คณะกรรมการระดับจังหวัด มีมติตกลงกั๋นว่าตอนนี้ทางส่วนราชการนะครับ ฮับซื้อตี้กิโล 8 บาท 50 นะครับเนาะ แล้วก็มีเบอร์ 3 โปนคะเบอร์ 3 นี่นะครับ ในเบื้องต้น และในส่วนทั้งหมดออเดอร์รวมประมาณ 771 ตัน ทางส่วนราชการทางจังหวัดนี่ 271 ตัน แล้วก็ทางส่วนของกรมการค้าภายในจะส่งตัวแทนรับซื้อมาประมาณ 500 ตันครับ ในราคา 8 บาท 50 ต่อกิโลเองนะครับ ครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็ท่านหัวหน้าพาณิชย์จังหวัดเชียงรายนะครับ ตี้ได้แก้ปัญหาหื้อกับเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกหอมหัวใหญ่เวียงป่าเป้านะครับ ก็รู้สึกยินดีนะครับ แล้วก็ดีใจนะครับ เป็นอย่างมากเลยนะครับ